สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ พี่จะผสมพันธุ์ลิงอีกแล้วนะ <laughs> ผสมพันธุ์เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ พี่เคยพูดว่าพี่จะทำเยติเซินเจิ้นไง พี่พูดไว้เมื่อคลิปที่จับจอมยุทธต้วนอี้อะนะอ่าเพราะฉะนั้นนะครับ มีน้องทวงมาบอกว่าพี่ไหนพี่บอกว่าพี่จะทำเยติเซินเจิ้นไง โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ แต่ว่าการทำเยติเซินเจิ้นเนี่ยไม่ใช่จุดประสงค์หลักของคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาจับลิงน้อยกันนะฮะ วันนี้เราจะผสมพันธุ์ลิงใหญ่นะครับ แล้วก็จะมาจับลิงน้อยกันด้วยนะ อ่ะจังหวะนี้เดี๋ยวก่อนนะ พี่ผสมพันธุ์ไว้เรียบร้อยแล้ว เขากำลังตั้งท้องนะครับ ตอนนี้กำลังใกล้ได้เต็มทนแล้ว เหลืออีกสี่สิบวินาทีนะครับ ลิงตัวนี้นะครับ ถ้าทำเยติเซินเจิ้นแน่นอนว่าเราจะต้องทำเป็นสีขาวนะฮะ เออ ครั้งที่แล้วแหละที่พี่ผสมพันธุ์คุณซีซ่าน่ะ นั่นก็เพราะว่าพี่ทำเป็นสีแดงปุ๊บแล้วพี่รู้สึกว่าชอบเลยนะ พี่ก็เลยทำเป็นสีแดงไง ทีนี้น้องมาทวงบอกพี่ พี่พูดแล้วว่าพี่จะทำเยติเซินเจิ้นพี่ก็ต้องทำนะครับ ก็เลยต้องทำแหละ แต่ว่าวันนี้นะครับ ไม่ใช่แบบว่าทำเฉยๆนะ พี่จะพาเขานะครับไปไฟตัวโหดๆนะครับ โหดแบบน้องคิดไม่ถึงอะว่าพี่จะพาไปทำเขาดูแล้วกัน อ่าจังหวะนี้ขออุบไปก่อนแล้วกันนะครับ กีก้าก็ไปแล้วนะครับ ไททันก็ไปแล้ว วันนี้เดี๋ยวพาไปตีตัวโหดอีกหนึ่งตัวนะฮะ เดี๋ยวค่อยดูกันละกัน โอเค จังหวะนี้ใกล้ได้แล้วครับ ปึ๊บ ได้มาแล้วป้าบก็ให้ฮะ อยู่ไหน อยู่ไหนลูก อยู่ไหน อยู่นี่ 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 โอเค อันเคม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  ปั๊บ เคมแล้วครับผม เรียบร้อย ตามมานี่เลย ตามมานี่เลย ตามมานี่เลยลูก ตามมา โอ้วิ่งโคตรน่ารักเลย โอ้ย ลืมปรับภาพไปแล้ววะเนี่ย โอ้ยตายแล้วปรับภาพเป็นโลอยู่ไอ้น้อง กลัวเปลืองแบตนะครับ มานี่มาลูกมา ตัวก็เล็กเกิน อ่าโอเคครับผม จังหวะนี้เดี๋ยวพี่ปรับภาพแป๊บนึง อ่า เป็นมีเดียมนะครับ พักหลังมาเหมือนจะแหลกเยอะด้วยบ้านพี่นะครับ และตัวนี้นะครับ พี่ผสมพันธุ์โดยที่ไม่ได้ใช้ฟีโรโมนเลยนะ ไม่ได้ใช้เครื่องมือช่วยอะไรเลยนะครับ ก็ผสมพันธุ์แบบเพียวๆเลยอะเพราะว่ารู้สึกว่าจะลองดูนะครับ มันเปลืองของไง เอาเฮ้ยเบอร์รี่ไปไหนหมดวะ เฮ้ยเบอร์รี่ไปใส่ไว้ไหนวะ อ๋อใส่ไว้ในคุณนี่ คุณอิงฟ้านะครับ ลืมน้องขอโทษที มามามาลูกมาได้กินอาหารแล้ว อุ้ยตามมาถึงนี่แล้วไม่มา ยังไม่ได้เป่าให้หยุดไงครับ เขาเลยตามมาเนาะ มานี่เร็ว เออ หยุดหยุดลูกหยุดหยุดหยุด เปลี่ยนมุมมองหน่อยดูหน้าหน่อยดิโอ้ตัวนิดเดียวเอง พอแล้วลูก พอแล้วลูก พอพอพอ stop นะ อ่ะกินอาหารนะครับ โชว์ก็ให้ โอเค อ่ะ จังหวะนี้นะครับ เดี๋ยวระหว่างรอเขาโตอ่ะ เรามาเตรียมวิธีการที่จะจับลิงน้อยแล้วกัน พี่จะบอกว่าลิงน้อยหรือว่าลิงภูเขานะครับ ที่อยู่ใน dungeon ล่าสุดอ่ะ เมื่อ dungeon ที่ผ่านมาเนาะ เขามีประโยชน์เยอะนะ แล้วก็มีความแบบว่าทะเลนความกวนแบบแปลกๆอ่ะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูแล้วกัน
Okay.
น้องมีโซพีเดคัสตัวนี้นะครับ ถ้าพี่ออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะ หรือว่าเจ้าลิงภูเขาตัวนี้พี่ก็ได้ชิปมาจาก dungeon นะครับ ราคาค่าชุบชีวิตนะครับ จะอยู่ที่ สิบ amber นะครับ ถือว่าถูกมากๆเลยนะ วิธีการจับนะครับ ก็จะเป็นการจับแบบ passive นะ แล้วพี่ก็จะใช้เป็นแมงมุม อ่าขึ้นแมงมุมเลยนะครับ สิ่งที่เขาชอบนะครับ ก็จะเป็น kibble ของโดโดนะทำง่ายๆเลยนะครับ อ่ะ ไปแล้ว เป็นเลเวลสามร้อยเก้าสิบนะครับ ให้ขึ้นชื่อก่อนนะครับ ขึ้นชื่อก่อน ขึ้นชื่อดี นี่ขึ้นชื่อวะ เออ ขึ้นชื่อแล้ว กดอย่างคูณสิบ คูณสิบแล้วก็ kibble ปึ๊บ เรียบร้อยครับผม ง่ายๆอย่างนี้เลย <laughs> ถ้าใช้ kibble นะครับ มันก็จะง่ายๆอย่างนี้เลยนะ แต่ถ้าเป็นเบอร์รี่นะครับ เป็นเบอร์รี่ เป็นแครอทพวกนี้ อาจจะนานนิดนึง อาจจะหลายทีอยู่ แต่ว่าอันนี้นะครับ เป็น kibble ก็เลยทีเดียวติดเลยนะครับ
Okay.
อ่ะ ขึ้นบ่ามานี่ลูก ติดแมงมุมว่ะ มานี่มาลูกมา ก็ครบ อ๋อ <laughs> เจอบาวยูนบ่าอยู่นี่หว่า พี่ก็ว่าทำไมเอาขึ้นบ่าไม่ได้วะ งงเลย <laughs> ลืมไปว่าเจอบาวยูนบ่านะครับ เออดูนะครับ stack ที่ได้มานะครับ อ่ะ stack ก็ประมาณนี้เลยนะครับ damage อยู่ที่เจ็ดร้อยเนาะ เดี๋ยวก่อนพี่แวะไปดูไอ้นี่ก่อน นี่ไปทำสีเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ต้องการ kibble โดโด้นี่อีกยี่สิบสองนาทีนะครับ อ่ะจะใส่สีไปอีกดอกหนึ่งดิ เอาให้ขาวโป๊ดเลย นี่นะครับผมเหมือนเยติยัง <laughs> ยังผอมไม่หน่อยนะ ต้องรอให้โตกว่านี้อีกหน่อยอีกน้อยก็จะเหมือนเยติแล้วเนาะ อ่ะเราไปต่อกันที่ลิงน้อยนะครับ อ่ะมาเริ่มที่ลิงน้อยเลยนะครับ คุณลิงน้อยตัวนี้นะครับ ลิงภูเขาตัวนี้ ความสามารถของเขานะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการแบ่งเบาน้ำหนักนะครับ อย่างเช่น ถ้าน้องนะครับ มีเหล็กอยู่ในตัวเนี่ยหนึ่งร้อยก้อนใช่ป่ะหนึ่งร้อยก้อนเท่ากับหนึ่งร้อยกิโล แต่ถ้าหากเราเอาเหล็กอันนั้นนะครับ ไปใส่ในตัวเขานะครับ สมมุติอันนี้เป็นเหล็กอะแล้วเมื่อเราเขาอยู่บนบ่านะครับ น้ำหนักเหล็กนั้นจะเหลือแค่ห้าสิบโลนะ ก็คือเขานะครับจะช่วยเราแบ่งเบาน้ำหนักครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เออดีป่ะ ความสามารถนี้นะครับผมก็มีอยู่กับสัตว์ทุกตัวเลยที่ขึ้นบ่าได้นะครับ คุณเจอบาวก็ทำได้เหมือนกันนะครับ คือการแบ่งเบาน้ำหนักครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย คุณเจอบาวคุณออตเตอร์นะครับ คุณกอมบี้พวกนี้ก็จะแบ่งเบาน้ำหนักได้ทั้งสิ้นเลยนะครับ อ่ะต่อมา เขาสามารถช่วยเราต่อสู้ได้แล้วน้อง คือเขาสามารถปาขี้นะครับ ตัวนี้เป็นลิงน้อยปาขี้ของจริงนะ ไม่เหมือนกับคุณชาลีเทเลียมใช่ป่ะ คุณชาลีเทเลียมนะครับ เราจะเข้าใจว่าเขาปาขี้มาตลอดเลยใช่ไหมจริงๆแล้วนะครับ เขาปาหิน เขาไม่ได้ปาขี้นะ แต่ตัวนี้นะครับผมปาขี้ของแท้เลยนะ เดี๋ยวพี่จะตั้งค่าเป็น aggressive เลยแล้วกัน อ่ะ stop นะลูกนะ อ่ะขึ้นบ่านะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะฮะ คือเขาว่าช่วยเราขว้างขี้นะครับ เมื่อเขาอยู่บนบ่าเราอย่างเงี้ย เดี๋ยวดูเขาขว้างนะ ขว้างลูกขว้างขว้าง ป้าบ <laughs> ไม่โดน เอาให้โดนนี่ลูก เอาให้โดน แล้วจะทำให้สัตว์ที่ถูกขว้างนะครับ อ่ะขว้างไม่โดนนะลูก อย่าหักหน้าอย่างนี้ อย่าหักหน้าอย่างนี้ เอาให้โดน เอาให้โดนดิ นี่ นี่นะครับผม สัตว์ที่ถูกขว้างเข้าไปนะครับ จะสตันนะ คือเขาจะสตันประมาณสิบวินาทีนะฮะ ไม่ว่าเราจะไปสู้กับตัวอะไรนะครับเขาจะช่วยขว้างเลยแหละอย่างเช่นเราไปตีไอ้หมูไงหาไอ้หมูไม่เจอปะตัววีแรปเตอร์นี่ลองดูลองดูขว้างว่างปุ๊บวีแรปเตอร์วิ่งไม่ออกเลยนะนี่เป็นไง วิ่งไม่ออกเลยเห็นปะ นี่นะฮะเห็นปะวิ่งหนืดหนืดหนืดเลยปะกว้างไปอีกกว้างไปอีกกว้างไปอีกนี่นี่ เป็นไงเป็นไงเอาเห็นปะพอมันหายมือมันก็วิ่งเร็วเนาะ นี่นะครับคือความสามารถของเขานะ <laughs> พี่ไม่ใช่ว่าไม่รู้จับตัวอะไรแล้วไปจับให้ดูนะก็อยากจะนำเสนอนะครับเขาก็มีความสามารถอยู่นะฮะเออเขาแสบอยู่นะครับเดี๋ยวดูหน้าตาหน่อยก็ได้ คือเป็นสัตว์ที่หน้าตาน่ากลัวมากนะฮะตัวนี้ <laughs> ดูหน้าตาใกล้น้องดู ดูรอยยิ้มมันดิ มันกัดคอได้ง่ายเลยเนี่ย อ่ะอันนี้นะครับก็คือความสามารถของเขานะครับแบ่งเบาน้ำหนักกับการที่ช่วยเราสู้นั่นเอง เดี๋ยวหาตีอะไรให้มันโหดกว่าไทกี้ดีกว่าไทกี้ไทกี้อยู่ไหน ไทกี้หรือเต่าก็ได้ สตันได้หมดเลยนะน้องเต่าก็เหมือนกันนะเดี๋ยวดูนะเต่าก็ดูนะนี่ว่าง อืมไม่โดนเหรอเนี่ยเอาไปโดนดิลูก มึงนี่ทำไข่หน้าเลยนะ ว่าง นี่เห็นปะ เต่าก็เดินช้าเห็นไหมน้องอืดอืดอืดประมาณนี้นะครับนี่ว่างไปอีกว่างไปอีกลดเลือดได้บ้างไหมเนี่ย ดูเลือดดิ โอ้ลดเลือดได้ประมาณยี่สิบนะครับเดินเดินเร็วแล้วเดินเร็วแล้วว่างว่างว่างลูกว่าง อืมสตันไปอีกครับสตันไปอีก เป็นไงเป็นไงค่าสลบขึ้นไหมดูดิ ค่าสลบขึ้นนิดนึงอะน้องนะนี่เห็นปะ เออใช้ได้นี่หว่าถ้าอัพ damage เยอะๆนี่สงสัยแบบว่าเอาไปขว้างให้ตัวอื่นสลบได้เหมือนกันนะเนี่ยวันหลังเอาไปขว้างกีก้าดีกว่า <laughs> ขว้างมันลูกขว้างมันขว้างมัน โอเคเล่นสนุกแค่นี้แหละ <laughs> โอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรารอให้คุณนี่นะครับเยติเซินเติ้ลพี่โตก่อนละกันเฮ้ยไปไหนล่ะ เฮ้ยหายไปไหนอะโอ้ยอยู่นู่นน้องอุ้ยใจคอไม่ดีทำไมเดินมานี่อะลูก ทำนิสัยอะให้คนอื่นเป็นห่วงนะ โอเคครับผมจังหวะนี้เดี๋ยวรอให้เขาโตดีกว่าเนาะแล้วเราค่อยกลับมาเจอกันอีกทีนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปตีตัวอะไรโหดละกันเพราะเดี๋ยวคลิปนี้มันจะน่าเบื่อเกินไปนะจับประยุมประหยิมจังเลยนะจับลิงน้อยนะโอเคแล้วกลับมาเจอกันครับ เอาละครับในที่สุดแก๊งบอยแบนด์ของพี่ก็พร้อมจัดการแสดงแล้วนะครับนี่เป็นไงเมื่อกี้นะครับพี่ลืมบอกไปเนาะคุณลิงน้อยนะครับมีโซปีเตอร์คัตตัวนี้นะครับเขาสามารถใส่หมวกได้เหมือนเจอบาวเลยนะนี่เห็นไหมความน่ารักของเขานะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับใส่แล้วก็ตลกดีนะเพราะว่าปกตินะครับหน้าตาเขาแบบไม่ตลกเอาซะเลยอะ เออเฮ้ยมาใส่แล้วตลกดีอะเออดูเท่เดี๋ยวเหมือนคนเลยดูดิ อ่าโอเคนะครับผมมาดูคุณเยติเซินเจิ้นนะเพื่อนน้องบางคนนะครับงงว่าอะไรเยติเซินเจิ้นเซินเจิ้นใช่ไหมล่ะก็คือเป็นเมืองเมืองหนึ่งของประเทศจีนใช่ป่ะคือเป็นเมืองที่ เก่งในเรื่องของก๊อปปี้ใช่ไหมเออก็เขาว่ากันอย่างนั้นนะครับพี่ก็ฟังเขามาอีกทีนึงเหมือนกันนะครับอ่ะ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปโชว์ของกันในน้ำดีกว่าไป <laughs> พี่จะพาไปตีอัลฟาโมซาซอรัสนะครับผมไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่านะ จังหวะนี้เดี๋ยวใส่เป็นสร้อยทองให้เขาก่อนนะครับ อ่ะมาดู stat หน่อยก็ได้ stat จะเป็นประมาณนี้นะครับ stat คล้ายๆกับคุณซีซ่าตอนที่เกิดใหม่ๆเลยนะแต่ว่าเทียบกับคุณซีซ่าตอนนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าคุณซีซ่าน่ะเขาไปฟาร์มเวลมาเยอะแล้วนะครับอ่ะ ไปลงน้ำกันเลยครับ นี่พี่จะบอกเลยนะครับว่าเขาว่ายน้ำไวนะครับและข้อดีนะเขาจะดีกว่าพวกสัตว์น้ำได้หลายตัวนะสำหรับพี่นะเพราะว่าเขามีวงเลี้ยวที่แบบเลี้ยวได้เลยเห็นปะและการโจมตีนะครับนี่เขาโจมตีได้ปกติเหมือนกับอยู่บนบกเลยนะได้ทุกท่านะครับนี่ท่าทุบท่าหลังแหวนอะไรได้หมดนะ เอาลองดูครับผมแต่ข้อเสียนะครับน้องอย่าลงจากหลังเขาเด็ดขาดนะ เพราะว่าถ้าลงปุ๊บอ่ะเขาจะลอยขึ้นสู่ผิวน้ำนะครับสัตว์ที่สามารถลงน้ำได้แบบนี้แล้วไม่ลอยขึ้นสู่ผิวน้ำก็จะมีจะมีไอ้ตัวไบโอนิกตัวเดียวนะที่เหลือนี่คือถ้าเป็นสัตว์บกอะลงน้ำนะครับมันจะลอยขึ้นผิวน้ำเลยนะถ้าเราไม่ขี่เขาอะ
Okay.
เอาทำไมไม่เจอตัวโถดเลยเนี่ย <laughs> ว่าจะไฟให้ดูซะหน่อยมา มาดิมาดิมาดิตีว่าวตีว่าวมาดิมาดิทุบไปดิทุบไปดิหนีไปเลยฮะ นี่แหละครับผมปลาแองเกอร์เวลาเลือดเหลือน้อยมันจะหนีนะฮะมันจะไม่สู้ตายตัวเนี้ย ป๊อตป๊อต โอเคน้องเดี๋ยวไปเป็นจังหวะจังหวะ เจอตัวไหนโหดก็ตีตัวนั้นก่อนละ มามาเข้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 ามาฉลามฉลามเวลสองร้อยสิบแล้วยังไงแล้วยังไงแล้วยังไง ไหนอยู่ไหนตีมันตีมันตีมันครับหลังแหวนหลังแหวนเป็นยังไงเป็นยังไง เอ้ายังไม่ตายเหรอยังไม่ตายเหรอทุบไปดิ เรียบร้อยครับผมเวลเด้งเลย เฮ้ยลืมใส่สร้อยทองน้องใส่สร้อยทองไปยังวะ ใส่ไปแล้วนี่ว่ะ เฮ้ยตัวอะไรตีวะเอาก่อนเอาก่อน มาไหลอ่ะเฮ้ยแมงกะพรุนแมงกะพรุน แมงกะพรุนเฮ้ยโดนแมงกะพรุนช็อตไม่ร่วงด้วยนะน้องนะโอ้ยอย่างเท่อะ หรือร่วงวะจริงๆมันน่าจะร่วงไม่ใช่เหรอ โอ้ตัวนี้เลเวลสองร้อยแปดสิบห้านะครับมาดิ มาดิมาดิ มาดิมาดิ เหลือเจ็ดร้อยครับ มามา นี่นะครับผมไม่ต้องมีวงเลี้ยวนะครับ สามารถกลับตัวตีได้เลยนะ แต่ว่าเขาก็ยังมีออกซิเจนนะครับแต่ว่าออกซิเจนเขานะสูงมากนะครับสูงมากแบบว่าสามารถอยู่ในน้ำได้นานๆเลยนะ ยังไงก็คอยมองด้วยนะน้องนะคอยมองด้วยนะครับเพราะว่าออกซิเจนยังต้องใช้อยู่นะ แล้วก็อีกอย่างนึงครับ stamina เขาจะไม่รีนะถ้าอยู่ในน้ำอ่ะต้องไปหาที่ยืนบนบกก่อนนะครับ ไหนไหนไหนอยู่ไหนมานี่ มานี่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 ได้ข่าวว่ากัดแรงกับเราอ่ะกัดแรงกับเราอ่ะ หืมหืมหืมลุมเหรอลุมเหรอมามา มา ไปไหนไปไหนอยู่ไหน เลเวลร้อยหกสิบห้าเหรอทำไมไม่สู้เนี่ยทำไมไม่สู้ มาดิมาดิผู้หลายตัวเลยหลายตัวเลยอะ มาดิครับมาดิครับตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง มามา มา มาดิมาดิมาดิ ตีมาลูกตีมาหลังแหวนไปหลังแหวนไปโอเค อ่ะ level up ครับ เอาเป็น damage ไปเลยครับผม โอเคน้องเนี่ยหาตัวโหดต่อไปนะครับแค่นี้ยังไม่สะใจเฮ้ยปลาหมึกน้องปลาหมึก ว้าวงั้นเดี๋ยวขอดูโฆษณาคูณสองกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราฆ่าปลาหมึกโชว์เลยวันนี้ โอเคดูโฆษณาคูณสองเรียบร้อยแล้วครับผมปลาหมึกอยู่ไหนเห็นแวบมาดิมา มามาคิดว่ากลัวเหรอสู้ได้ปะวะ สู้ได้เปล่าไม่รู้นะครับ ตีตีตี ตี วิเลเวลสามร้อยเหรอ วิเลเวลโคตรสูงเลยอ่ะ มันทำอะไรวะมันทำอะไรวะมองไม่ชัดเลยว่ะ ยังไงต้องกลัวเหรอเลเวลสามร้อยต้องกลัวเหรอต้องกลัวเหรอโอ้โหเลือดสองหมื่นสามน้อง ยังเยอะมาดิมาดิสองหมื่นสามยังไงแล้วเหลือหมื่นเดียวแล้วอะเหลือหมื่นเดียวแล้วอะ เฮ้ยลูกพี่เริ่มเมาลูกพี่เริ่มเมา ไหนไหนอยู่ไหนมามามา ยังไงปลาหมึกแล้วยังไงเลเวลสามร้อยเหรอสนุกดีอย่างเงี้ยสนุกดี มาดิมาดิไม่เห็นเลือดมาเลยว่ะ อืมอืมมามา มาสิครับผมแล้วเกาะหนาอยู่แล้วนะครับเหลือเก้าพันนะน้องนะ อืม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  เหลือเจ็ดพันครับ โอ้ฟองฟูฟ้าเลยฮะวิ่งปล่อยหมึกปล่อยหมึกมันหนีแล้ว มันจะหนีมันจะหนีไปไหน มันหายไปไหนแล้วนู่นอยู่นู่น มันจะหนีแล้วเหรอเราตามเราเราตามสุดๆอยู่แล้วมา มามา ปล่อยหมึกที่จะหนีเหรอ อำพรางตนเหรออยู่ไหนเห็นไหมแวบ ไหนหนีเราไม่พ้นหรอก แหลกกระจายเลยน้อง เจอหมึกไปแหลกกระจายเลย อืมอืมจนมุมแล้วจนมุมแล้วติดหินแล้วตีดิลูกตีมัน ตีมันตีมันเรียบร้อยครับผม ว้าว ไปแล้วนะครับผมทิวโซ่ทิวทีสนะครับ เลเวลสามร้อยนะครับเรียบร้อยไปแล้วนะ ได้อะไรเนี่ยหนวดหมึกเหรอเอาไปย่างกินเหรอ up level เลยครับ ได้มาสามเลเวลนะครับผมไป damage นะครับตอนนี้ขึ้นไปที่เก้าร้อยสิบหกนะครับ อ่ะไปครับผมต่อไปเป็นอัลฟาโมซาซอรัสนะครับไม่รู้จะหาเจอป่ะนะ เอาละครับน้อง ยังหาตัวอัลฟาไม่เจอนะครับเจอตัวธรรมดาเดี๋ยวเราจัดตัวธรรมดาก่อนนะ ที่เห็นมันอยู่ข้างล่างนี่แหละ สายสาย ทั้งโมซานะครับผมแล้วก็เอเนซี่นะอยู่ด้วยกันเลยนะฉลามเหรอฉลามเอามาก่อนดิมาก่อนมาก่อนดิครับอยากตายก่อนก็มาก่อนฮะเรียงกันมาเลยครับมาเรียงกันมากันมาเนซี่เหรอครับมาดิมาดิ อะไรอะไรทุบมันไปลูกทุบมันไปอืมอืม เนซี่เลเวลอะไรวะเนี่ยเลเวลร้อยยี่สิบนะครับเรียบร้อยไปแล้วโอ้ ไปโมซาเห็นแวบนะครับอยู่ไหนอยู่ไหนเห็นแวบมา ตัวอัลฟายังไม่เจอนะครับเอาตัวธรรมดาไปก่อนนะมา มาดิครับเลเวลสองร้อยห้าสิบห้านะฮะทุบไปดิทุบไปดิกลัวที่ไหนแล้วครับเราไม่ได้เก่งแต่บนบกครับผมในน้ำเราก็ได้นะฮะ ในน้ำก็จัดให้นะครับเลือดสองหมื่นห้าน้องนะ มาดิไหนอยู่ไหน อย่าหนีอย่าหนีไม่ต้องว่ายวนไม่ต้องกลับลำไม่ต้องกลับลำเราหันแล้วตีได้เลยนะครับแต่มันต้องว่ายวน เราไม่ต้องนะฮะนี่นี่อืมอืมมามา ว่ามันจะว่ายวนมากัดเราได้นะ มันเหมือนมันว่ายหนีอ่ะเฮ้ยแมงกะพรุนจะล่วงปะวะ อย่าล่วงนะอย่าล่วงนะอืมอืมมีกงมีกุ้งด้วยเอ้าเอ้าเอาดิเอาดิ เอาดิกลัวล่วงวะน้องไม่ล่วงวะไม่ล่วงวะ กลัวตกแมงกะพรุนไหมกลัวตกหลังไอ้นี่มากเลยนะ อืมอืม ตีไม่ค่อยจะโดนมันวะ อะไรกุ้งไอ้กุ้งกุ้งกุ้งแล้วยังไงมา มามา อืมอืม ตีไม่ค่อยโดนวะ stamina ใกล้หมดแล้ววะ มามา อืม ต้องดักหน้ามันวะมามามา มา มาดิมาดิ เหลือหมื่นสามครับน้องอืม อืม อืมอืม อืม ตามไป ฟาดมันลูกฟาดมันฟาดมันฟาดมัน ดื้อด้านเดี๋ยวเจ็ดพันแล้วครับเดี๋ยวเจ็ดพันแล้ว มา ไม่รอดแล้วอะเลเวลสองร้อยห้าสิบห้าแล้วยังไง ได้ข่าวว่าเก่งในน้ำเหรอเราอะเป็นราชาในน้ำเหรอ เอาสิวะเอาสิวะ ไหนวะ มันเคลื่อนไหวยากวะคือแบบมันไม่อยู่นิ่งให้ตีไงน้องมันเอาว่ายวนเราอะนะ อืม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 หลังแหวนไปดิหลังแหวนไปดิ เดี๋ยวสามพันแล้วน้องสามพันแล้ว อืมมาตายตายซะไปยังไงก็ไม่รอดอยู่แล้วมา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  มา อืมอืมเหลือพันเดียวแล้วน้อง กว่าจะตีได้ มา อืมอืมห้าร้อยมา เรียบร้อยไปซะเรียบร้อยไปซะนี่นี่ ให้มันรู้เสียบ้างนะให้มันรู้เสียบ้างนะ ทำไมเวลไม่เด้งวะ โอ้ตีตั้งเยอะเวลไม่เด้งเลยอะ โอเคครับก็จัดกันไปพอหอมปากหอมคอนะขออภัยนะครับที่หาอัลฟาโมซาไม่เจอนะครับผมเอาไว้วันหลังละกันสำหรับวันนี้นะครับก็เอาตามนี้แล้วเนาะ อ่ะแล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับวู้ฮู้